การจัดการสิ่งแวดล้อมชุมชน คือการดำเนินการเพื่อให้ชุมชนมีความสามารถในการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมด้วยตนเอง โดยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน เพื่อนำไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ที่ชุมชนบ้านม่วงชุม ตำบลครึ่ง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย เดิมชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเผาถ่านเป็นหลัก มีการตัดไม้บริเวณหมู่บ้าน มีการขุดเตาเผาถ่านในหมู่บ้าน และในป่า ชาวบ้านมีรายได้จากการเผาถ่าน ประมาณปีละ หนึ่งหมื่น บาท จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ต้นไม้ในบริเวณหมู่บ้านเริ่มหมดลง จึงเริ่มมีการเข้าลักลอบตัดไม้ บริเวณป่าหนองขอนแก่น มีการก่อสร้างเตาเผาในป่า เป็นผลให้สภาพป่าหนองขอนแก่น เสื่อมโทรมลง นอกจากนี้ การพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำอิงตอนบน การเปลี่ยนวิถีเกษตรกรรมดั้งเดิมพึ่งพิงกับธรรมชาติ เป็นระบบเกษตรกรรมเชิงพาณิชย์พึ่งพาปัจจัยภายนอกเพิ่มขึ้น ป่าริมน้ำอิง ถูกเปลี่ยนเป็นไร่ข้าวโพด หนองน้ำธรรมชาติถูกขุดลอก มีสภาพเป็นสระสี่เหลี่ยมยกคันสูง ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของพันธุ์ไม้น้ำ การวางไข่ของปลา สัตว์น้ำอื่นๆ รวมถึงวิธีการหาปลาที่เริ่มใช้เครื่องมือรุนแรงมากขึ้น จนทำให้ปริมาณปลาในแม่น้ำอิงลดจำนวนลงความเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของคนในหมู่บ้าน เกิดการอพยพโยกย้ายไปเป็นแรงงานรับจ้างในเมือง ภายหลังชาวบ้านได้มีการหารือเรื่องกฎเกณฑ์การรักษาป่า ประสานความร่วมมือกับหมู่บ้านอื่นในนามเครือข่ายลุ่มน้ำอิงตอนล่าง เดินทางไปศึกษารูปแบบการจัดการ น้ำ ดินป่า พื้นที่ลุ่มน้ำน่าน เพื่อนำความรู้มาปรับใช้ในพื้นที่ของตนเอง ตกลงกันในการประกาศเป็นป่าอนุรักษ์ และเขตอนุรักษ์พันธุ์ปลา ออกกฎระเบียบในการทำงาน ส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนในแหล่งน้ำ พร้อมประสานงานเพื่อสานนโยบายกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประมงอำเภอ ทำให้ป่าริมน้ำ พื้นที่ชุ่มน้ำบ้านม่วงชุม กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ มีการสำรวจพบความหลากหลายของชนิดพันธุ์ไม้และสัตว์ทั่วไป เช่น ผักกินได้ ห้าสิบ ชนิด ไม้ใช้สอย เจ็ดสิบ ชนิด ผลไม้ป่า สิบสาม ชนิด สมุนไพร เจ็ดสิบสี่ ชนิด เห็ดกินได้ สิบสี่ ชนิด สัตว์ป่า สิบหก ชนิด นก สามสิบเจ็ด ชนิด แมลง สิบสี่ ชนิด สัตว์น้ำและสัตว์เลื้อยคลาน เก้าสิบเก้า ชนิด คนในหมู่บ้านม่วงชุมได้เข้าสู่แนวคิดนิเวศวัฒนธรรม คือความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคน คนกับธรรมชาติ สู่ความร่วมมือกับกลุ่มคน องค์กรเครือข่าย หน่วยงานภาครัฐ นำไปสู่ยุทธศาสตร์ความร่วมมือ เพื่อการฟื้นฟูชุมชนท้องถิ่นลุ่มน้ำอิง และเป็นหมู่บ้านต้นแบบ ศูนย์เรียนรู้ของเครือข่ายศูนย์เรียนรู้การจัดการทรัพยากร โดยชุมชนจังหวัดเชียงราย สำนักประชาสัมพันธ์เขตสาม กรมประชาสัมพันธ์